Reuters รัฐบาลสวีเดนถูกบังคับให้ต้องคืน Bitcoin จำนวน 33 BTC กับแก๊งค้ายาเสพติด เมื่อเร็วๆนี้รัฐสวีเดนถูกบังคับให้คืน 33 BTC มูลค่าประมาณ 13 ล้านโครนสวีเดนให้กับผู้ค้ายาที่ถูกจำคุก 3 รายหลังจากที่เหรียญ Bitcoin ดังกล่าวนี้ถูกยึดมาได้จากการขายยาเสพติดผิดกฎหมายแบบออนไลน์ ตามรายงานของ Radio Sweden นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อผู้ค้ายาถูกจับในฤดูใบไม้ผลิปี 2019 กำไรของพวกเขาจากการขายยาที่ผิดกฎหมายถูกเก็บไว้ใน Bitcoin โดยมีจำนวนอยู่ที่ประมาณ 36 BTC ซึ่งมีมูลค่าประมาณ 1.3 ล้านโครนาสวีเดน SEK หรือประมาณ 138,000 ดอลลาร์ในช่วงเวลาของการดำเนินคดีของผู้ชายซึ่งเริ่มขึ้นในเดือนเมษายน 2019 โทฟเกาแบก พนักงานอัยการที่รับผิดชอบคดีนี้ดูเหมือนจะทำผิดพลาดโดยบอกว่าหนี้ของกลางของพ่อค้ายารายนี้อยู่ที่ 36 BTC แต่กลับเอามาเทียบกับมูลค่าเงินท้องถิ่นในเวลานั้นซึ่งอยู่ที่ 1.3 ล้านโครนสวีเดนผู้ค้ายาถูกตัดสินว่ามีความผิดในเดือนพฤษภาคม 2019 และถูกตัดสินจำคุก 4-6 ปีในความผิดอย่างไรก็ตามโชคดีสำหรับผู้ค้ายาเหล่านี้และน่าเสียดายสำหรับทางการสวีเดน เมื่อถึงเวลาที่ทางการต้องขายคริปโตที่ถูกยึดมาได้ราคาของ Bitcoin ได้เพิ่มขึ้นประมาณ 10 เท่าและพวกเขาก็ต้องขายเพียงแค่ 3 BTC เท่านั้นในการชำระหนี้ของพ่อค้ายา ซึ่งหมายความว่าทางการต้องคืนอีก 33 BTC ให้กับชายเหล่านี้ซึ่งดูเหมือนจะยังอยู่ในคุกเกาแบกกล่าวในระหว่างการสัมภาษณ์กับวิทยุสวีเดนว่าเหตุการณ์ที่โชคร้ายนี้สามารถหลีกเลี่ยงได้หากเธอโต้แย้งกรณีของเธอในวิธีที่ต่างออกไป บทเรียนที่ต้องเรียนรู้จากสิ่งนี้คือการรักษามูลค่าใน Bitcoin ว่ากำไรจากอาชญากรรมควรเป็น 36 Bitcoin โดยไม่คำนึงถึงมูลค่าของ Bitcoin ในขณะนั้น กดอ่านข่าวรัฐบาลสวีเดนถูกบังคับให้ต้องคืน Bitcoin จำนวน 33 BTC กับแก๊งค้ายาเสพติดต่อที่ Siamblockchain